ครับ สวัสดีครับ พบกับผมแซ้งค์ลูกชาวไร่ ครับ คลิปนี้มาอยู่ไร่นะเพื่อนนะ มาอยู่ไร่นะโบสถ์นะเพื่อนนะ ครับ คลิปนี้มาฉีดยานะเพื่อนนะ เนี่ยนะ ฉีดยา ถั่วฝักยาวนะเพื่อน ครับ มีเรื่อง อยากจะถามเพื่อนๆทุกคนนะเพื่อนนะ ก็คือ เครื่อง RT 110นะตัวนี้นะ ก็คือ พอตอนติดอะ ควันมันจะไหลนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะเพื่อน ควันมันออกสีขาวๆนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะเพื่อนนะว่ามันเป็นอะไรนะ จะว่าเครื่องหลวมมันก็ไม่ใช่นะเพื่อนนะ เป็นเหมือนควันมันออกนะเร่งนิดเดียวควันมันก็ออกดิเหมือนควันมันไหลนะเพื่อนนะเป็นควันสีขาวอะนะ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะเพื่อนนะเนี่ย ถามช่างแถวบ้านนะเขาทำให้นะ เขาบอกว่ามันเป็นที่วาล์วนะเพื่อนเขาบอกว่ามันเป็นที่วาล์ว ถามไปว่ามีผล ต่อการใช้งานไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะก็คือใช้ได้นะ บอกว่าควันที่มันออกนะ ถามว่าเครื่องมันหลวมไหมเขาบอกไม่หลวมนะเขาบอกว่าเป็นที่วาล์วนะเพื่อนนะวาล์วหลังอะเนี่ยนะวาล์วหลังอะนะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะใช้งานได้ ก็ไม่รู้นะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะเพื่อนนะ ครับคลิปนี้ก็มา กับอาทิตย์ละ10นะเพื่อนนะ ก็พ่อกับแม่ก็เอารถพี่อัพมานะ บิ๊กเอ็มนะเพื่อนนะบิ๊กเอ็ม นิสสันบิ๊กเอ็มครับทีนี้มาฉีดยานะเพื่อนนะฉีดยาบวบนะเอาอีโปสฉีดนะ ฉีดยาบวบกับ ฉีดยาถั่วฝักยาวนะเพื่อนนะที่ปลูกใหม่นะเนี่ย ที่ไถเตรียมดินนะตอนนี้ก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะเพื่อนนะขึ้นตะข่ายขึ้นไม้ กระแทกหลุมกระแทกหลักอะไรแล้วนะเพื่อนนะ ครับ จะพาไปดูใกล้ๆนะครับนะ เป็นนะเพื่อนนะลืมเลย นี่นะเพื่อน คันเร่งสวยๆเพื่อนนะ เนี่ยนะ คันเร่งสวยๆกับสแตนเลสนะเพื่อนนะคันยกลูกเตะแบบสแตนเลสนะเพื่อนนะ เนี่ย ก็คันเร่งสวยๆเลย นะครับนะ เขาจะพาไปดู ฉีดยานะเพื่อนนะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะฉีดนะสลับกับพ่อนะให้พ่อฉีดเสร็จก่อน พอจะฉีดหมดแล้วนะเห็นไหม นี่นะเพื่อนนะ บวบนะเพื่อน นะบวบก็เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเหลือทำตะข่าย ข้างบนนะเพื่อนนะเนี่ย เมื่อวานฝนก็ตกนะเพื่อนนะฝนตก พอแรงนะเพื่อนนะไม่แรงเท่าไหร่ ก็พอนะเพื่อน ช่ำๆนะไม่เละมากเลย พายุมาเมื่อวานเพื่อนนะ เนี่ยนะบวบ อันนี้ถั่วนะเพื่อนเนี่ย กำลังฉีดยาอยู่นะ ครับ ครับเพื่อนๆนะเนี่ย นะ สงสัยจะไม่ได้ฉีดแล้ว สงสัยจะไม่ได้ฉีดแล้วเพื่อนๆนะ คือพ่อจะฉีดคนเดียวหมดแล้วอะดูดิเหลือ3ร่องอะ เห็นไหมคือไม่ได้ฉีดแล้ว นี่นะเพื่อนนะฝั่งนี้ก็เป็นมันนะเพื่อนนะเนี่ย กำลังขึ้นเลยนะเพื่อนนะมัน เนี่ย มันหน้าโบสถ์ ก็ขุดไปแล้วนะเพื่อนนะเนี่ย คือไม่ได้ถ่ายคลิปเลยตอนนั้นนะคืออีแตนเอาอีแตนมา จ้างเขานะอีแตนมาเข็นนะเพื่อนนะ อาทีละ10ทันเดอร์เลยนะเพื่อนนะที่ผมเห็นนะอีแตนนะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพื่อนนะคือ ลืมถ่ายนะเพื่อนนะแต่ก็หลายวันแล้วนะเพื่อน ครับเนี่ยนะ เนี่ยอยู่ในกระท่อมนะเพื่อนนะ ในกระท่อม เนี่ยที่ถอนมันนะเพื่อนนะถอนมันแล้วก็ปลูก เนี่ย ยกร่อง ขึ้นเลยนะเพื่อนนะผ่านมาหลายสัปดาห์แล้ว เดือนได้แล้วมั้งเนี่ย นะ2-3 เดือนแล้วเนี่ย เนี่ย ความหลังขึ้นนะเพื่อนนะ ครับนี้ก็อยู่หน้าโบสถ์นะเนี่ยเห็นไหม โบสถ์เห็นไหมนะเพื่อนนะ มีป้ายเขียนอยู่ โบสถ์คิดนะ ครับ นี่นะเพื่อนก็ ดูนะ เสร็จแล้ว ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ